ตัวอย่างโจทย์ข้อเขียนวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งข้อที่ 3.1 นะ ในวันนัดชี้สองสถานศาลสอบข้อเท็จจริงจากโจทก์และจำเลยแล้ว คู่ความแถลงรับข้อเท็จจริงตามคำฟ้องและคำให้การศาลสั่งงดสืบพยานและนัดฟังคำพิพากษาศาลพิพากษายกฟ้อง โดยวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงรับฟังไม่ได้ว่าการกระทำของจำเลยตามฟ้องเป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์ คำถามถามว่าโจทก์จะอุทธรณ์คำสั่งศาลที่ให้งดสืบพยานได้หรือไม่นะ <coughs> มาดูคำตอบกัน step แรกให้วางหลักกฎหมาย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราแรกนะมาตรา 226 วางหลักไว้ว่าก่อนศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดตัดสินคดี ถ้าศาลนั้นได้มีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งนอกจากที่ระบุไว้ในมาตรา 227 และ 228 อนุมาตราที่ 2 นะ ถ้าคู่ความฝ่ายใดโต้แย้งคำสั่งใด ให้ศาลจดข้อโต้แย้งนั้นลงไว้ในรายงานคู่ความที่โต้แย้ง และชอบที่จะอุทธรณ์คำสั่งนั้นได้ภายในกำหนด1เดือน นับแต่วันที่ศาลได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดตัดสินคดี นั้นเป็นต้นไป ไม่ว่าศาลจะได้มีคำสั่งให้รับคำฟ้องไว้หรือไม่ ให้ถือว่าคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งของศาลนับแต่มีการยื่นคำฟ้องต่อศาลเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา step ที่2นะมาวินิจฉัยกัน ในวันนัดชี้สองสถาน จาก โจทย์นะ มาปรับบท การที่ศาลสั่งงดสืบพยานและนัดฟังคำพิพากษา และพิพากษายกฟ้องนั้นถือเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา นับแต่ได้มีการยื่นคำฟ้อง ก่อนศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษายกฟ้อง การที่คู่ ความฝ่ายโจทก์นะจะอุทธรณ์คำสั่งที่ศาลให้งดสืบพยาน โจทก์จะต้องโต้แย้งคำสั่งงดสืบพยาน โดยให้ศาลจดข้อโต้แย้งนั้นลงไว้ในรายงานคู่ความ แล้วสามารถอุทธรณ์และโจทก์เนี่ยสามารถอุทธรณ์คำสั่งนั้นได้ภายในกำหนด ระยะเวลา1เดือนนับแต่วันที่ศาลได้มีคำสั่งพิพากษาเป็นต้นไป step ที่3นะ step สุดท้ายคือมาสรุปกันสรุปก็คือโจทก์จะอุทธรณ์คำสั่งที่คำสั่งศาลที่ให้งดสืบพยานนั้นได้ตามหลักกฎหมายและการวินิจฉัยดังกล่าวข้างต้นนะ มา catch up ก็คือ คำสั่งที่ให้งดสืบพยานเนี่ย แล้วก็ให้มานัดฟังคำพิพากษาเลยเนี่ย เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณานะ ซึ่งในขั้นตอนตรงนี้ระยะเวลาไทม์ไลน์ตรงนี้ก่อนจะมีคำพิพากษาเนี่ย โจทก์จะต้อง โต้แย้งนะตามมาตรา 226 อนุมาตราที่2เนี่ย คู่ความฝ่ายโจทก์เนี่ยจะต้องโต้แย้งตรงนี้นะในระยะเวลาตรงนี้ ก่อนจะไปถึง คำพิพากษายกฟ้อง แล้วพอหลังจากพิพากษายกฟ้องแล้วเนี่ยโจทก์จึงจะสามารถที่จะชอบที่จะอุทธรณ์นะ อุทธรณ์ คำสั่งที่สั่งงดพยานนั้นได้ ก็คือมา อุทธรณ์หลังจากมีคำพิพากษายกฟ้องนะภายในระยะเวลา กำหนด 1 เดือนนะ หลังจากที่ก็คือช่วงเวลาตรงนี้ ภายในระยะเวลา 1 เดือน หลังจากที่ได้มีคำพิพากษานะ ในส่วนของ คำสั่งระหว่างพิจารณาเนี่ย <coughs> จะถือว่า เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา ในส่วนของคำสั่งที่ให้งดสืบพยานนั่นเอง